สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม mu4902 ครับ ขนาด49แรงม้าครับ กับเสียลำเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ออกงานกับเสียหนึ่งเหมือนเดิมครับ ไถนาครับเพื่อไว้หว่านข้าวครับ เขตนี้ก็ไร่ละ300นะครับ เดี๋ยวจะไป ติดตามชมใกล้ๆครับว่ารถขนาดกลางว่าจะเร็วแรงแค่ไหนครับไปดูกันเลยครับ รอยไถก็อยู่สักประมาณสัก น่าจะ30เซนน่าจะได้มั้งครับ25 ถึง 30เซนนี่แหละครับอยู่ประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ ดินก็ถือว่าเปียกดีอยู่นะครับ ไถกำลังพอดีเข้าง่ายๆเลยครับ สำหรับ MU49 คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ของเสียลำคันนี้ก็งวดปีละ150,000นู่นแหละครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ ออกพันธกสมาครับเสียลำคันนี้ งวดปีละ150,000แต่ปีที่2ให้ส่งได้ถึงแสนครับ แต่ปีแรกต้องบังคับให้ได้150,000ครับ เสียลำก็ออกผ่านธกสมาครับรถก็ได้ประมาณ เกือบจะปีแล้วแต่ยังไม่ทันได้ถึงครับ ก็เกือบแล้วพี่น้องเกือบจะถึงปีแล้วครับ นี่แหละครับ งวดปีละ150,000นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไม่เก่งจริงนี่ ถ้าไม่ใช่ในงานตัวเองนี่ถือว่า ไม่รอดนะครับถ้าไม่เก่งจริงจริง เพราะว่างวดปีละ150,000ก็ถือว่า เอาสัก ได้เก็บสักเดือนละ10,000 กว่าบาทพี่น้องเจ้าค่อยสิรอด ประมาณนี้ครับ เดือนละหมื่นนิดๆครับ เพราะว่าปีละ150,000ก็ถือว่าแพงอยู่นะครับ ก็อยู่ที่เงินดาวของเราเหมือนเดิมแล้วครับ ถ้าเราดาวสูงก็ได้สูงงวดน้อยครับแต่ว่าถ้าเราดาวน้อยก็ได้ส่งแพงครับอยู่ที่เงินดาวครับ จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง เร็วแรงครับกับ1,600ใบ24ครับ โอ้โหพี่น้อง ไถกบฟางครับโอ้โห เป็นปุ๋ยดีพี่น้อง เร็วแรงดีนะครับ คล่องตัวในนาดีครับ สำหรับ FC ท่านไหนอยากลองเอาไปศึกษาดูก็สุดจัดเลยนะครับ ตามผมยืนดูครับ เร็วแรงดีครับ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยครับงานนาก็ได้งานไร่ก็ได้ครับสำหรับ mu4902 ครับ ขนาด49แรงม้านะครับไม่มีเทอร์โบครับ แรงดีพี่น้องแรงดี ก็วันนี้ก็ไถนาสัก10ไร่ครับก็สบายแล้วครับ วันละ 3,000 ก็อยู่ได้แล้วครับสบายเลยครับ ปีหนึ่งนี่เอาสัก300ไร่ครับ สัก300ไร่สัก ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่รายได้ดีครับเข้ามาต่อเนื่องนะครับสำหรับอาชีพรถไถครับ พอฝนเริ่มตกมาก็ มีงานออกทุกวันแล้วครับมีงานให้ทำทุกวันนะครับ สำหรับงานรถไถครับหน้านี้ครับ สำหรับเสี่ยลำนี่ก็ถือว่าเป็นมือใหม่อยู่นะครับ ก็มากันกับเสี่ยหนึ่งครับ เพราะว่าก็หางานช่วยกันครับกับเสี่ยหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่แหละครับ อาชีพรถไถก็สามารถรวยได้ครับ แต่ถ้ารถใหม่ๆอย่างนี้ก็เปลี่ยนแต่กองกับน้ำมันเครื่องครับจบเลยครับ สำหรับของใหม่ๆอย่างเสี่ยลำคันนี้ครับ รถเก่าก็ไม่มีงวดครับแต่ได้ซ่อมครับแต่รถใหม่ก็มีงวดครับ แต่ไม่ได้ซ่อมครับ เร็วแรงดีพี่น้อง รถรุ่นนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าท่านไหนอยากเอาลองเอาไปศึกษาดูก็ลองดูครับลองเล่นดูครับ ผมก็ว่าน่าเล่นอยู่นะครับ เพราะว่ารถใหม่นี่ก็จะได้เปรียบครับ เพราะว่าจะไม่ได้ซ่อมเหมือนรถเก่าครับ ถ้าเป็นรถมือสองก็ห้ามเกิน 5,000 ชั่วโมงครับ ถ้า 5,000 ชั่วโมงขึ้นนี่เตรียมตัวเลยพี่น้องได้ซ่อมอย่างเดียวครับ ไม่อะไรก็อะไรพังครับ แต่ถ้ายกให้ฟอร์ดนี่ เก่าแล้วก็ยังถือว่าแข็งนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ ถ้า10 ปีขึ้นหรือ 6,000 ชั่วโมงขึ้นนี่ เตรียมตัวเลยพี่น้อง หาเงินซ่อมอย่างเดียว แต่ก็ถือว่าเป็นรถอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ยอดฮิตครับ แถวนี้ก็มีแต่คูโบต้าบันดุงแหละครับ เสี่ยลำก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนออกมาใหม่ๆก็ผมก็ไปนำถ่ายก็ ถือว่ายังไม่ทันได้ชินมือครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ รถสักประมาณสัก 400-500 ชั่วโมงแล้วครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับคล่องตัวดีครับ คนนะครับคล่องตัวดี เพราะว่าคนขับเริ่มชินมือแล้วครับ นี่แหละครับตรงไหนไม่ถูกก็ถอยมาเก็บเอาแบบนี้แหละครับ เราต้องเอางานไว้ก่อนครับเน้นงานไว้ก่อน เพราะว่า เวลางานรับจ้างเขาก็จะพูดปากต่อปากกันครับ ว่าเราทำงานฝีมือดีอย่างนั้นอย่างนี้ครับงานก็เป็นของเราเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราทำดีครับ ถ้าเราทำไม่ดีก็ปากต่อปากเหมือนเดิมครับ งานก็จะไม่ได้ครับ วันนี้ก็ MU49 ก็ถือว่า ผมเห็นแถวบ้านก็มีกัน2คันนะครับกับรถเสี่ยธงศิลป์ครับคันนั้นครับ ก็ถือว่า มีแค่2คันแหละครับในหมู่บ้าน ก็ถือว่าเป็นรถยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่คล่องตัวดีครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ